ก่อนทำจะมีปัญหาเรื่องแก้มค่ะ
ครับ
แก้มจะตกสองข้างเลยจะเห็นชัดเลย เห็นชัดเลยแล้วก็หางตาตก
ครับ
นิดนึง เพราะว่ามันจะชัดเลยเห็นมาแบบ
แก้ เป็นลูก
ใช่สองข้างเลย แต่อันนี้คือมันพอทำปั๊บชัดเลยว่ามันขึ้นไปแบบชอบมาก ชื่อตุ๊กค่ะ อายุห้าสิบปี
อ่า
ทำ facelock ค่ะ
กี่ช่วงครับ
สองค่ะ
สองช่วงกี่วันแล้วครับ
ค่ะ วันที่ห้าก็โอเคชอบค่ะ สวยที่กังวลคือช่วงนี้
อ่า
แต่ว่าก็คือไหนๆทำแล้วก็เลยทำสองช่วงไปเลย
อ่า
ก็เลยอ่ะได้ก็ได้ทำตาไปด้วยเลยนิดนึงค่ะ เพราะว่าก็พออายุเยอะก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องตาตก
อ่า ครับอยากทำตา
ดีหมดเลยทุกอย่าง หน้าก็รู้สึกเหมือนหน้าเล็กลง มีความวี เพราะปกติมันจะลงมาเยอะมากเลย
อ่า
ตาก็ขึ้น แล้วก็แบบมันตึงอ่ะ เหมือนแบบตีนกงตีนกาน่าจะหายหมดสองวันเนี่ยค่ะ แล้วนี่มันตอนนี้มันเหมือนมันค่อยๆเริ่มยุบลงแล้ว ก่อนหน้านี้ร้อยไหมใหญ่กว่านี้เยอะเลย
โอ้
ร้อยไหมนี่แบบว่าปกติจะเป็นคนที่แบบอาการเยอะค่ะ
ครับ
จะเป็นแบบว่าช้ำเขียวบวม
โอ้อันนั้นแค่ร้อยไหมเนาะ
ใช่แล้วกะกะว่ารอบนี้กะว่าแบบ เตรียมใจเลยอะว่ามันจะต้องเยอะอะแต่ว่า
อ่า
ชิลมากเลยสบายๆมากเลย คือดีกว่าที่คิด คือแบบว่าอาการน้อยมากกว่าที่ที่เตรียมใจไว้ค่ะ วันแรกอะไม่เหมือนแบบนิดเดียวจริงๆค่ะมาบวมวันที่สาม เดี๋ยวอีกสิบสี่วันเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ